Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
พอบุฟเฟ่ต์ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็อยากจะกินให้คุ้มเนาะบางทีก็จะมาดูกันเลยว่าเรากินได้กี่ถาดใช่ไหมคะบางคนก็
อืม ใช่เลยค่ะ อืมค่ะ
สิบถาดทีนึงบางคนสิบห้าถาดทีนึง
อา นอกจากตัวหมูที่เราก็เลือกสรรมาไขมันแทรกแล้วเนาะ แล้วเรายังมาจุ่มกับชีสเข้าไปอีกนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยพลังงานเนี่ยมหาศาลเลยแอล
อื
ดี แอล
ม
ในเลือดของเราเนี่ยก็จะขึ้นได้
อือฮึ อือ
ถ้าเกิดเรามีพฤติกรรมการกินพวกอาหารกลุ่มนี้เยอะ
อืม
ๆ นะคะ
ค่ะ
น้ำจิ้ม เทคนิคการจิ้มคือจิ้มแค่ครึ่งเดียว หรือแค่ประมาณ
อา
หนึ่งในสาม ของชิ้นก็ได้ เพื่อให้รับรสชาติของน้ำจิ้มก็พอ
อืม
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Single Being Podcast กับหมอผิงค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนคุยเรื่องอาหารค่ะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะเวลาหมอชวนคุยเรื่องอาหารส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบอาหารไม่อร่อยเนาะ อาหารสุขภาพ วันๆหมอก็จะพูดแต่เรื่องเห็ดเรื่องผัก เรื่อง plant based อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้ค่ะขอมาใหม่ค่ะ ขอแก้ตัวจะชวนคุยถึงอาหารที่อร่อยๆที่ทุกคนชอบกินกันเลยค่ะแล้วหมอไม่ได้คุยคนเดียวด้วยค่ะ วันนี้ก็จะเชิญแขกรับเชิญที่จริงๆแล้วเคยเชิญมาหลายครั้งละ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยสนุกทุกครั้งค่ะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ หมอก็จะใจกล้าค่ะ ชวนนักกำหนดอาหารไปกินหมูกระทะค่ะ ยินดีต้อนรับอาจารย์ X ดอกเตอร์วรรณพร ทองโฉม นักกำหนดอาหารงานสร้างเสริมสุขภาพคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> จริงๆชอบชวนอาจารย์มาคุยมาก วันนี้ไม่ชวนคุยเฉยๆนะ วันนี้ชวนกินด้วยอาจารย์
อา ได้เลยค่ะ <chuckles>
<laughs> คือจะถามอาจารย์ว่าเนี่ยถ้าสมมติเราจะชวนกันไปกินเนาะ เราจะชวนนักกำหนดอาหารไปกิน เลือกสามอย่างค่ะอาจารย์ ระหว่างหมูกระทะ ชาบู สุกี้ญี่ปุ่น ถ้าต้องเลือกกันหนึ่งอย่างเนี่ย อาจารย์จะจูงมือหมอไปกินอะไรดีคะ
อืม เป็น สาม อย่างที่นิยมรับประทานหลังเลิกงานด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่
ถูกต้อง
กินคนเดียวก็คงไม่อร่อยเนาะ เราต้องกินไปเป็นแก๊งนะคะ
ใช่ หนุ่มสาวออฟฟิศต้องไปกันเป็นแก๊ง
ใช่ หมูกระทะ ชาบู สุกี้นะคะ ถ้า สาม อย่างนี้ถ้าให้เลือกเนี่ย
ค่ะ
จะไปเลือกกินสุกี้ญี่ปุ่นมากกว่าค่ะ
อืม เพราะอะไรคะอาจารย์
จริง ๆ แล้ว สาม อย่างเนี้ยมีปัจจัยเสี่ยงที่ร่วมกันอยู่ ก็คือในเรื่องของน้ำซุปนะคะ
อืม
ที่มักจะมี
อืม
ความเค็ม แล้วก็ทั้งสามอย่างจะต้องมีน้ำจิ้ม
อือฮึ
ซึ่งน้ำจิ้มก็เป็นแหล่งของโซเดียมเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าให้เทียบดูแล้วเนี่ย
อื ม
หมูกระทะเนี่ยก็เป็นปิ้งย่าง
อืม อืม
โอกาสเสี่ยงในเรื่องของสารก่อมะเร็งก็อาจจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ
อื
เพราะว่าโดยปกติแล้วปิ้งย่างเนี่ย
มค่ะ
เราก็มักจะชอบกินเกรียม ๆมันรู้สึกมันจะอร่อย
อือฮึๆ
มันก็จะอดไม่ได้ว่ามันจะ
<chuckles> หอม เขาเรียกว่าหอมเนื้อ
ใช่ มันจะไหม้กว่าปกติไปสักหน่อย
<chuckles>
อา อันนี้ปัจจัยเสี่ยงหมูกระทะก็ตัดไปเนาะ
อะฮะ ๆ
ชาบู อา พอมาชาบูเนี่ย ณ ปัจจุบันชาบูมีหลายน้ำมากเลย และหลาย
ค่ะ
ๆ น้ำที่ให้เลือก ณ ตอนนี้เนี่ย
อา
รสชาติมันค่อนข้างจะเข้ม เข้มข้น
อา
เรื่อย ๆอา อา เลยคิดว่าสุกี้ญี่ปุ่นจะเป็นกลุ่มที่เราได้กินผักค่อนข้างเยอะนะคะ
อา
แล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยก็จะดูไม่ค่อยติดมันมากกว่าอีก
อา
สอง ชนิดค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าใครจะชวนอาจารย์เอ็กซ์ไปทานนะคะ ก็
อืม
ถ้าใน สาม อย่างนี้ก็เลือกสุกี้ญี่ปุ่น ทีนี้ขอกลับมาที่ชาบูก่อนดีกว่า บางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่า แหม แต่ก็ชอบเนาะ ชอบกินชาบูอะ
ค่ะ
ก็รู้แหละว่ามันเค็ม แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกเลยมันมีซุปหลายประเภท ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้มีซุปไหนมันเค็มน้อยกว่าซุปไหนบ้างไหมคะอาจารย์ หรือมันเค็มพอ ๆ กัน
อา ถ้าเราลองคลี่มาให้ดูนะว่า ตอนนี้จริง
ค่ะ
ๆ มันมีให้เลือกน้ำซุป เจ็ดแปด น้ำซุปเลย แต่ว่าจะมีสี่น้ำซุปหลัก
เยอะแยะอา
ๆ ที่จะมี คอมมอน ร่วมกันในหลาย ๆร้านที่ลักษณะเป็นชาบูร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันแรกเลยก็จะเป็นน้ำซุปใส ใช่ไหมคะ
อา ใช่ ๆๆ
อันที่สอง จะเป็นซุปน้ำดำนะคะอันที่
อะฮะ
สาม ก็จะเป็นน้ำซุปหม่าล่า อันที่สี่
ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำซุปต้มยำนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ถ้าถามว่าใน สี่ น้ำซุปนี้ น้ำซุปอะไรที่มีโซเดียมน้อยที่สุดนะคะ
อะฮะ
ลองดูปริมาณโซเดียมเนี่ย ถ้าคิดเป็นหม้อก็ดูจะยากไปในแง่ของการปฏิบัติที่เราไม่ได้กินคนเดียวทั้งหม้อ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเราคลี่มาให้ง่าย
อืม ๆ
ก็คือใน หนึ่ง ถ้วยเนี่ย ซุปประมาณ สองร้อย มล. เนาะมิลลิลิตรเนาะ
อืมค่ะค่ะ
หนึ่ง ถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นน้ำซุปใสจะมีโซเดียมประมาณ แปดสิบ มิลลิกรัมนะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นน้ำซุปชาบู น้ำดำนะคะก็จะมีโซเดียมต่อ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง ถ้วยเนี่ยประมาณ หกร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ
<chuckles> โหดมาก
<chuckles> แต่ถ้าเป็นน้ำซุปหม่าล่ากับต้มยำเนี่ยใกล้เคียงกัน
อะฮะ อา
คือประมาณเจ็ดร้อย
ค่ะ
มิลลิกรัมต่อ หนึ่งถ้วยนะคะแต่
โอ้ ก็โหดเหมือนกัน <chuckles> โอเค สรุปว่าซุปใสนะคะ
ซุปใสจะดูปราณีที่สุดในการรับประทาน
<chuckles> ปราณีที่สุด
นะคะ แต่จริง ๆ แล้วใน สี่ น้ำซุปเนี่ย ถ้าเราไม่ซดน้ำซุป
ค่ะ ก็จะช่วยได้มาก อา
มันก็สามารถจะเลือกได้ทั้ง สี่ น้ำซุปเลยนะคะ
แต่เขาไปกินชาบูก็ต้องซดน้ำซุปกัน จ้ะ <chuckles>
<chuckles> ใช่ แล้ว แล้วถ้าเกิดใครเป็นสายซดน้ำซุปเนี่ย ถ้าจะให้เบาหน่อยในแง่ของโซเดียม ก็อาจจะต้องเป็นน้ำซุปใส
น้ำซุปใส โอเคค่ะ ดีค่ะ หรือว่าก็พยายามที่จะเลี่ยงการซดน้ำซุป จำกัดปริมาณตรงนั้นนะคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
ลดน้ำจิ้มด้วยเนาะ อืม
ใช่เลยค่ะ
อืม แต่ทีเนี้ยพระเอกของการไปกินพวกเนี้ย มันก็ต้องเป็นเนื้อใช่ไหมคะ <chuckles>
อืม
ไปกินเนี่ยก็เนื้อวัวแหละ ทีเนี้ยเนื้อวัวแต่ละส่วนอาจารย์มีทริกไหมคะว่าเลือกส่วนไหนดี เลี่ยงส่วนไหนดี
อืม จริง ๆ ในการไปกินทั้ง สาม เมนูไม่ว่าจะหมูกระทะ
อืม
ชาบู และสุกี้เนี่ย
อืม
ถ้าบอกว่าให้เลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน โอ้โฮ มันก็คงจะดูแบบประหลาดเนาะในการไปกิน เพราะเวลาเลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันเลยเนี่ย มันจะมีความกระด้าง
อา มันก็จะเหนียว
ใช่ แต่งั้นแนะนำอย่างงี้ดีกว่า ให้เลือกที่มันติดมันน้อยหน่อย
อะฮะ ค่ะ
อันที่ สอง คือจะต้องมีสลับพวกเนื้อปลาหรืออาหารทะเลเข้ามาบ้างนะคะเพื่อให้ลดในส่วนของไขมันอิ่มตัวที่มาจากไขมันที่แทรกเข้าไปเนาะ
อา อา ค่ะ ค่ะจริงค่ะ
แอต่อมาอาจจะเลือกเป็นพวกเต้าหู้ก็ได้ เพราะว่าบางร้านก็จะมีเต้าหู้หรือฟองเต้าหู้ให้เลือกนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ที่อยากให้หลีกเลี่ยง คือหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะ
อาค่ะ
อาจจะเป็นพวกไส้กรอก ลูกชิ้นต่าง
อือฮึ
ๆ เนาะ อาจจะหลีกเลี่ยง
อืม
เพราะกลุ่มพวกนี้เนี่ย ถามว่าคุณภาพของโปรตีนก็อาจจะดูน้อยไป อาจจะมีแป้งผสม
ค่ะ
อาจจะมีไขมันแทรกค่อนข้างเยอะ
อา
แล้วอาจจะมีพวก
อา
สารปรุงแต่งเนาะเติมแต่งเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาค่ะ
ค่ะ โซเดียมอีกเนาะ
ใช่เลยค่ะโซเดียมก็ต้องมาดังนั้นถ้าตอบว่าเลือกส่วนไหนเนาะ
ใช่ อือฮึ
เลือกที่ติดมันน้อยหน่อย มีเนื้อสัตว์อื่น
อืม
ๆ แทรกบ้าง อย่างเช่น เนื้อปลา อาหารทะเล แล้วก็เต้าหู้แต่ก็เลี่ยงพวกเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ
อือฮึ อืม โอเค ซึ่งทีเนี้ยเวลาเราไปร้านพวกเนี้ยค่ะอาจารย์ ส่วนใหญ่อะหลาย ๆ ร้านจะเป็นบุฟเฟต์ พอบุฟเฟต์ปุ๊บเนี่ย
อืม
ทุกคนก็อยากจะกินให้คุ้มเนาะ บางทีก็จะมาดูกันเลยว่าเรากินได้กี่ถาด
ใช่เลยค่ะ
<chuckles> ซึ่งร้านส่วนใหญ่เนี่ย เนื้อวัวถาดหนึ่งก็จะเฉลี่ยก็คือประมาณ หนึ่งร้อย กรัมต่อถาด ใช่ไหมคะบางคนก็
อืมค่ะ
โอ้โฮ สิบ ถาดทีหนึ่ง บางคน สิบห้า
อา
ถาดทีหนึ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ย หนึ่ง ถาดของเนื้อวัว หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย มันให้พลังงานประมาณเท่าไร แล้วก็ให้โปรตีนประมาณกี่กรัมคะ?
อืม ค่ะ จริง ๆ ในเรื่องของถาดเนี่ย แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางร้านก็จะเป็นถาดเล็ก
อืม
ๆ ครึ่งหนึ่งของบางร้านที่เป็นถาดใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้าพูดในแง่ของ
อือฮึ
หนึ่ง ถาดปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม ก็จะเป็นถาดยาวหน่อยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าถามว่าพลังงานเท่าไร โปรตีนเท่าไร เอาจาก อ่า ลำดับที่น้อยที่สุดก่อนนะคะในแง่ของพลังงาน
อือฮึ
อันแรกเลยถ้าเป็นพวกเนื้อวัวเนาะ
อืม
เนื้อวัวเนี่ย ถ้าเป็นสันนอกด้วยกันเนี่ย
อืม
ก็จะ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรีเองนะคะโปรตีน
อ
ยี่สิบืเอ็ดกรัมเท่ากัน
ม อือฮึค่ะ
แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ
อือฮึ
ซึ่งก็จะมีไขมันแทรกอยู่เนาะ ร้อยห้าสิบ
อืมๆค่ะ
กิโลแคลอรี
อื
โปรตีนเท่ากันค่ะยี่สิบเอ็ด
ม
กรัม แต่ถ้าเราเลือกเป็นหมูสามชั้นนะคะหรือเนื้อสัตว์ที่เป็น
ค่ะ อะฮะ
สาม ชั้น
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกนะคะ <chuckles> ใน
ค่ะ <chuckles>
หนึ่ง ถาด หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย ให้พลังงาน
ค่ะ
สามร้อย กิโลแคลอรีค่ะ โปรตีนก็ ยี่สิบเอ็ด กรัม
อืม คุ้มมากเลยนะ ถาดเดียวได้ตั้ง สามร้อย แล้ว
ใช่ แล้วอย่างที่บอก
<chuckles>
ที่หมอผิงบอกว่า เราไม่ได้ไปเพื่อกินแค่ถาดเดียว ใช่ไหมคะ เพราะส่วนใหญ่ สาม อย่างไม่ว่าหมูกระทะ ชาบู
ค่ะ
สุกี้ จะเป็นในเรื่องของบุฟเฟต์
ค่ะ
งั้นเรากินแค่ถาดเดียวก็คงจะไม่คุ้มกับตังค์ที่เราเสียไป
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้เลือกเนี่ย ให้ไล่ลำดับเนาะ
อะฮะ
เนื้อสันนอกเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อวัวก็จะแคลอรีน้อยหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อหมูก็จะพลังงานเพิ่มขึ้นมาอีก
ค่ะอะฮะ
ห้าสิบ กิโลแคลอรีใน หนึ่งร้อย กรัมแต่ถ้าเราเลือกเป็น
ค่ะ ค่ะ
สาม ชั้นเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นหมูเนี่ยสามร้อย
ค่ะ
กิโลแคลอรีต่อ
อ๋อ
หนึ่ง ถาดเลยค่ะ
โอ้โฮ
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ย สมมุติเราคิดง่าย ๆ คนทั่วไปน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม ไปทานบุฟเฟต์หมูกระทะสักมื้อหนึ่ง
อืม
<chuckles>
อาค่ะ
ควรจะกินเนี่ยจำกัดไม่เกินกี่ถาด เพื่อที่จะไม่ทำร้ายสุขภาพคะอาจารย์
ถ้าเราคิดในแง่ของพลังงานเนี่ย
อืม
มันเกินแน่นอน <chuckles> พอเราเลือกคำว่าบุฟเฟต์ปุ๊บเนี่ย พลังงานต่อ หนึ่ง มื้อนั้นเนี่ย มันเกินแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าจริง ๆถ้าโดยหลักการเนี่ย
อะฮะ
ในการกินอาหารมื้อหลักเนาะ ให้ได้พลังงานที่เหมาะสม
ค่ะ
คือมื้อหนึ่งไม่ควรเกิน หกร้อย กิโลแคลอรี
อา ดังนั้นที่อาจารย์เมื่อกี้บอกว่า หมูสามชั้นจานละ สามร้อย สอง จานก็จบแล้ว
ซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่เราจะไปกินบุฟเฟต์แล้วกินแค่ หกร้อย กิโลแคลอรี หมู สอง ถาดนะคะ
อะฮะ
ถ้าเราพูดในแง่ของพลังงานเนี่ยค่อนข้าง control ยากสำหรับในมื้อที่เราจะไปกิน เพราะว่ามันจะ
อะฮะ
เกิน limit ที่เราบอกว่ามื้อละ หกร้อย กิโลแคลอรี
ค่ะ
แต่มันมีแนวทางที่เราจะสามารถ balance ได้ ถ้าเรารู้ว่ามื้อเย็นเนี่ยมันยากที่จะเป็น
อืม ๆ
หกร้อย เราอาจจะต้องเบาตั้งแต่มื้อเช้าและกลางวันเนาะ
อือฮึ อื
เพื่อให้โควตาพลังงานในอยู่ในมื้อเย็นที่ไม่มากจนเกินไป
มค่ะ
เมื่อรวม total ทั้งวันเนี่ย
อะฮะ
มันก็ยังอยู่ในประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี ยังพอรับได้
อา
แต่ถ้าถามว่าเราคิดในแง่ของโปรตีนที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ หนึ่ง วันเนาะ เราคิดว่า แม็กซิมัม สำหรับโปรตีนที่ควรได้รับต่อวันเนี่ย ไม่ควรเกินสองจุดห้า
ค่ะ
กรัมโปรตีนต่อน้ำหนักตัวหนึ่ง
อะฮะ
กิโลกรัมต่อวันนะคะ ดังนั้นสำหรับคนน้ำหนักตัว
อ๋อ ค่ะ
ห้าสิบ เนาะ ถ้าคูณ สองจุดห้า
ค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยไม่ควรได้รับโปรตีนเกิน
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม
อา ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
เนาะ อาต่อวันนะคะ
อะฮะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราโดยเฉลี่ยแล้วต่อ หนึ่ง มื้อที่เรากินในแต่ละมื้อโดยที่แบบ
ค่ะ
อย่างเช่น ข้าวราดแกงโดยปกติเนี่ย เราจะรับประทานในตัวของโปรตีนได้มื้อละประมาณไม่เกิน
ค่ะ
ยี่สิบ กรัมอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะเหลือโควตาอยู่ประมาณ
ค่ะอะฮะ ค่ะ
เก้าสิบห้า กรัมโปรตีน มันก็จะได้ประมาณในมื้อบุฟเฟต์เนาะ
ค่ะ
ประมาณเนื้อสัตว์
อะฮะ
ห้า ถาดนะคะ
อ
เนื้อสัตว์ หนึ่งร้อยกรัม
ืม
ประมาณ ห้า ถาด อาอันเนี้ย
อื ม
ถือว่าพูดเพื่อให้เรารู้สึกว่า ไปกินบุฟเฟต์ก็ยังมีพื้นที่ให้เรียกว่าบุฟเฟต์ได้เนาะ ถ้าเราคำนวณมาแล้วมันเหลืออยู่
<chuckles>
สอง ถาดก็คงไม่คุ้มมั้งที่จะไปกินบุฟเฟต์ค่ะ
<chuckles> งั้นโควตาอาจจะอยู่ประมาณสัก ห้า ถาดถ้าไหว ใช่ไหมคะ แล้วก็เช้ากับเที่ยงก็ปฏิบัติดีไว้ก่อน เก็บโควตาไว้มื้อเย็น
ใช่ใช่
อา
ใช่ ห้า ถาดยาว ๆ นะคะ แต่ถ้าบางร้านเป็น
ถาด ห้าสิบ กรัมก็อีกแบบหนึ่งอา
ห้าสิบกรัม ก็จะประมาณไม่เกิน สิบ ถาด อันนี้ยังพอรับได้
ค่ะโอเค
ถ้าฟังแบบนี้ยังพอเป็น เมกเซนส์ หน่อยกับการกินบุฟเฟต์แล้วยังอยู่
<chuckles>
มีโควตาให้เราพอมี
ค่ะ ค่ะ
ช่องหน่อยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเนี้ยค่ะอาจารย์ คือนอกจากกินเนื้อเฉย ๆ อะ หลาย ๆ ร้านอะก็จะมีการเอาชีสเข้ามาทานด้วยกัน
อือฮึ
ทั้งกับชาบูหรือชีสกับหมูกระทะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจารย์ว่ามันมีผลอะไรต่อสุขภาพบ้างไหมคะ?
อืม อา สำหรับชีสเนี่ยก็จะเป็นไขมันที่มาจากสัตว์เนาะ
อืม
มันมาจากนม
อืม
อาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าชีสคือแหล่งพลังงาน
ค่ะ
และเป็นพลังงานที่ได้จากไขมันอิ่มตัว
อือฮึ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนอกจากตัวหมูที่เราก็เลือกสรรมาไขมันแทรกแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเรายังมาจุ่มกับชีสเข้าไปอีกนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้พลังงานเนี่ยมหาศาลเลยนะคะ
อะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไขมันอิ่มตัวเราได้จากเนื้อสัตว์ติดมันมาแล้ว มาเจอกับชีสอีก
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้บ่อย ๆ เนี่ย
อะฮะ
เราก็จะได้ในเรื่องของไขมันอิ่มตัวที่เยอะเนาะแอล
อืม
ดี แอล ในเลือดของเราเนี่ยมันคงไม่อยู่ในระดับ
อือฮึ ค่ะ
normal แน่นอน มันก็จะขึ้นได้
อืม
ถ้าเกิดเรามีพฤติกรรมการกินพวกอาหารกลุ่มนี้เยอะ
อืม
ๆ นะคะ
ค่ะ อือฮึ ดังนั้นนะคะ ก็ถ้าชอบปิ้งย่างชีสอะไรต่าง ๆ เนี่ย ลดได้ก็ดี เพื่อที่จะลดความเสี่ยง ลดของแถม
ใช
ลดโบ่นัส ที่มันได้มา ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้ามีวิธีการรับประทานเนาะ
อืม
ถ้าเราเลือกชีสแล้วเนาะ
อืม
เราถือว่าเราเอาไขมันอิ่มตัวไปอยู่ในชีสแล้วเนื้อสัตว์เนี่ยก็อาจจะต้องเบาไขมันแทรกนะคะ
อือฮึๆ อืม
อาจจะต้องเป็นเนื้อที่ไม่ติดมันเลยล่ะนะคะ เพื่อกินกับชีส
ทีเนี้ยค่ะ เวลาไปกินเนี่ย หลาย ๆ คนก็ตั้งเป้ากินแต่เนื้อ แต่จริง ๆ อะควรตั้งเป้ากินผักด้วยไหมคะอาจารย์?
อืม
เพราะบางคนนี่ไม่แตะผักเลย
อา
บอกว่ากินผักไม่คุ้มเงิน
ค่ะ จริง ๆ หลักการสมดุลในเรื่องของการรับประทานอาหารเนาะ
อืม
การที่เรารับประทานอาหารที่มัน อ่า อย่างเช่น ปิ้งย่าง หรืออะไรติดหนังติดมัน
อือฮึ
อะไรที่มันดูมีความเสี่ยงเนาะ เราอาจจะต้องมีสมดุลสิ่งที่ดีเข้าไปอยู่ในมื้อนั้นด้วยนะคะ
อือฮึ อืม
ซึ่งผักเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่เราควรจะรับประทานควบคู่กันไปเนาะ
อือฮึค่ะ
เวลาไปกินบุฟเฟต์เนี่ย นอกจากความคุ้มแล้วเราต้องดูสุขภาพด้วย
อือฮึ
ปริมาณผัก อะ อย่างน้อยก็ขอให้ได้สัก สอง ทัพพีในบุฟเฟต์มื้อนั้นนะคะเพื่อให้ได้รับปริมาณของใยอาหารที่มันเยอะหน่อยเนาะ
อืม อืม ค่ะ อืมตั้งเป้าสัก
ค่ะ
สอง ทัพพี อือฮึ
ใช่ ให้หมูตั้งหลายถาดเนาะ งั้น
<chuckles>
ตัวผักเนี่ยเราบอกว่า สอง ทัพพีก็ยังพอรับได้นะคะหรือจะกินมากกว่านั้นยิ่งดีเลยค่ะ
โอเคค่ะ เออ ส่วนตัวเนี่ยเวลาไปอะค่ะอาจารย์ ชอบทานเห็ด <chuckles> แบบอย่างถ้าเป็นพวกชาบูสุกี้ก็จะชอบเห็ดเข็มทอง
อืม
ถ้าอย่างปิ้งย่างก็ชอบเห็ดออรินจิ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ทีนี้ แต่มันก็จะมีพวกกระแสเนาะบอกว่าเห็ดเป็นเชื้อราห้ามกิน <chuckles>
ม อืม
อาจารย์แนะนำยังไงคะในเรื่องการทานเห็ด
จริง ๆ เชื้อราเนี่ยมันอยู่ที่การเก็บรักษาเนาะ บางทีเราเอามาเก็บรักษาไม่เหมาะสมอาจจะมีเชื้อราก็ได้
อือฮึ อืม อือฮึ
แต่โดยในเรื่องของเห็ดจริง ๆ แล้วเห็ดเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ อันที่ หนึ่ง เลยในเรื่องของรสอูมามิ เห็ดจะมีความเป็นอูมามิในตัวของมันอยู่
อืม
มันก็จะทำให้เราลดการจิ้มน้ำจิ้มไม่ให้มากเกินไป
อือฮึ อือฮึ
แต่สิ่งที่มันโดดเด่นกว่าผักชนิดอื่น
อืม
ก็คือเห็ดเนี่ยจะมีใยอาหารที่สูง สูงกว่าถ้าเทียบกับผักกาดขาวเนาะใน
อืม
หนึ่งร้อย กรัมแบบสุกเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
อันนี้อย่างเช่น เห็ดเข็มทองเนาะ หนึ่งร้อยกรัมแบบสุกเนี่ยจะมีใยอาหารถึง
อือฮึ
สี่ กรัมเลย เมื่อเทียบกับผักกาดขาวสุก
อืม
หนึ่งร้อย กรัม จะมีใยอาหารเพียงแค่ หนึ่ง กรัม เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าของการกินเห็ด
ค่ะ
แอ่ซึ่งเป็นผักอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ก็จะทำให้เราได้รับใยอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ
ได้กำไรเส้นใยอาหาร
ใช่ ๆถือว่าในปริมาณที่เท่ากันเนี่ย
อือฮึ
เห็ดจะเราจะได้กำไรใยอาหารได้มากกว่าถึงประมาณ
ค่ะ อืม
สี่ เท่าเลยนะคะ
อืม อร่อยด้วย <chuckles> อูมามิ
อืม ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
ทีเนี้ยกลับมาที่ปิ้งย่าง ซึ่งอาจารย์อะ mention ตอนช่วงแรกว่าไอ้เจ้าปิ้งย่างเนี่ย
อืม
มันก็จะมีในส่วนของสารก่อมะเร็งได้ ในส่วนของเนื้อที่มันเกรียมๆไม่ไหม้ใช่ไหมคะ
อือๆ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกแหละ หลายๆคนก็ทราบ แต่ว่ามันอร่อยไง มันหอม ทีนี้ถ้ายังอยากกินปิ้งย่างอยู่เนี่ย
อืม
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของปิ้งย่างเนาะ ทุกคนทราบดีเลยว่า อาหารปิ้งย่างจะเป็นตัวที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าพวกเนื้อสัตว์
อือฮึ
โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่มันติดมันเนี่ย
อือฮึ
การย่างโดยตรงเนาะ มันจะมีสารก่อมะเร็งอยู่ สอง อย่างเลย ก็คือ
อืม
Heterocyclic Amine กับ
อืม
Polycyclic Aromatic Hydrocarbon เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสารก่อมะเร็งที่เราก็ต้องยอมรับว่า
อือฮึ
ถ้าเราไปกินกลุ่มพวกนี้บ่อย ๆ โอกาสได้รับสารพวกนี้จะเยอะ
อือฮึ
แต่มันจะได้รับเยอะเมื่อย่างจนไหม้เกรียม
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยการกินอาหารปิ้งย่างกลุ่มนี้
อืม
แนะนำเลยว่าย่างให้สุก แต่ไม่ให้ไหม้เกรียม
อืม สุกกำลังดี
ใช่ สุกกำลังดี ไม่ต้องแบบเอาแบบว่าให้ไหม้ ๆกรอบ
อะฮะ
ๆ อันเนี้ยถือว่าเราเป็นคนทำให้ร่างกายเราได้รับสารก่อมะเร็ง
อืม
มากขึ้นไปเองนะคะ
อืม อ
อันที่ สือง
ม
ในเรื่องของอาหารปิ้งย่าง นอกจากในเรื่องของสารก่อมะเร็งแล้วเนาะ น้ำจิ้ม เพราะว่าเราย่างแล้วเราก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นแหล่งของโซเดียมที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เทคนิคในการจิ้มเนี่ย
อือฮึ
ถ้าจะบอกว่า เฮ้ย ห้ามจิ้ม มันก็ดูประหลาดไปในการให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ก็คงต้องจิ้ม แต่วิธีการจิ้มเพื่อลดในเรื่องของปริมาณโซเดียมไม่ให้มากเกินไป คือเราไม่จิ้มทั้งชิ้น
อา
เราจิ้มครึ่งเดียวแค่แตะ
อะฮะ
ๆ บางคนเนี่ยจะติดนิสัยการจิ้มแบบเอาทั้งชิ้นไปจุ่มกับน้ำจิ้มเลย
อา
เพราะว่าน้ำจิ้มก็ฟรีด้วย
อะฮะค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็ไปจุ่มให้
ใช่ คนส่วนใหญ่น่าจะเป็นอย่างงั้น อะฮะ
อา เพราะฉะนั้นเทคนิคการจิ้ม
ค่ะ
คือจิ้มแค่ครึ่งเดียว หรือแค่ประมาณ
อา
หนึ่งในสาม ของชิ้นก็ได้ เพื่อให้รับรสชาติของน้ำจิ้มก็พอนะคะ
อืม อื
แล้วก็ในเรื่องของการซดน้ำซุปเนาะ
ม
การซดน้ำซุปอาจจะต้องมีการวางแผนการซดเนาะว่า เราจะ อะ ซดรอบแรกก่อน ระหว่างทางเราอาจจะเว้นสักหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยมาซดตอนสุดท้าย เพราะว่าถ้าเราซดไปเรื่อย
อา
ๆ ทุกถ้วยเรากินหมดเนี่ย โอกาสได้รับโซเดียมต่อ หนึ่ง ถ้วยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
อา
ยิ่งถ้าเราไม่ใช่น้ำใสเนาะ
ค่ะ
เราเป็น
ค่ะ
น้ำดำ หรือว่าเป็นหม่าล่า
ค่ะ
หรือว่าเป็น
อะฮะ
ต้มยำเนี่ย ถ้าซดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้วยเต็ม ๆ เนี่ย ถ้วยหนึ่งประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิกรัมโซเดียม
อะฮะ
อา เราก็ได้รับโซเดียมมากเกินไปค่ะ
ค่ะ อืม โอเค จริงแอบแชร์อาจารย์ว่า เป็นคนที่ไม่จิ้มน้ำจิ้ม
อา
<chuckles> ฝึกจน จริง ๆ ไม่จิ้มอะ มันก็มีความอร่อยของมันเหมือนกันนะคะ คือเวลาไม่จิ้มเลยเนี่ย เราจะรู้เลยว่าแบบร้านไหนใช้ของดีของไม่ดี <chuckles>
อื
มันจะต่างกันเหมือนกัน
ม อา อย่างงี้ต้องลองเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า
ต้องลอง
ตัวเองก็ยังจิ้ม แต่ก็ใช้เทคนิคอันนี้เพื่อลดในเรื่องของปริมาณโซเดียม
อา
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทีเนี้ยสุดท้ายแล้ว ก็คือว่าพวกร้านบุฟเฟต์พวกเนี้ย คือส่วนใหญ่อะที่มันแถมมาอะ มันมักจะไม่แถมน้ำเปล่าอาจารย์ มักจะแถมให้ทานเป็นน้ำอัดลมหรือน้ำหวานด้วย อันเนี้ยอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ?
อืม อืม ค่ะ จริง ๆ ร้านเขาก็มีให้เลือกหลายน้ำเนาะ อาจจะมีน้ำชาเขียวเนาะ
อืม
ที่มัน
อืม
ไม่ได้มีใส่น้ำตาลนะคะ
อาโอเค
มีน้ำ น้ำอัดลมนะคะ แล้วก็น้ำ
อือฮึ
พวกน้ำหวานต่าง ๆ แต่เรามักจะเลือกตามความชอบของเราเนาะ
อืม
เราก็จะชอบอะไรซ่า
ค่ะ
ๆ หรือว่า
ค่ะ
หวาน ๆ นะคะ
อือฮึ อืม
น้ำดื่มที่มันเป็นพวกน้ำที่มีพลังงาน ถ้าเราอยากรับประทานเนาะ
อือฮึ
เราต้องตัดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นกลุ่มที่มันจะให้คาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน ก็คือในพวกของ
อืม
ขนมหวานหรือไอศกรีมนะคะเพื่อให้เรา control ในเรื่องของปริมาณน้ำตาลไม่ให้มากเกินไปนะคะ
อื ม ค่ะ
ชอยซ์ ที่ หนึ่ง คือถ้าให้เลือก ให้เลือกน้ำที่ไม่มีน้ำตาล อาอาจจะเป็นชาเขียวก็ได้หรือน้ำเปล่าก็ได้
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเรายืนยันว่า
ค่ะ
สอง อันเนี้ยเราไม่เลือก เราอยากจะกินน้ำหวาน
อืม
เราก็ต้องมาเลือกอีกอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ก็คือเลือกที่จะไม่กินของหวานอันอื่น ๆ เพราะว่าในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยเราใส่ไปเต็มที่ในเครื่องดื่มแล้ว อันนี้ก็จะทำให้เรารักษาสมดุลในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตในมื้อนั้นเนี่ยไม่ให้มากเกินไป
จริงๆ
เพราะเวลาเราไปกินบุฟเฟต์เนี่ย
จริงๆค่ะ
คาร์โบไฮเดรตที่เราจะเจอหลัก ๆ ก็คือขนม ไอศกรีม แล้วก็น้ำหวาน
ข้าวด้วยอาจารย์ บางคนเนื้ออร่อยก็ซัดข้าวหลายชามหน่อย
อา ใช่ ๆ แต่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกน้ำหวานเนี่ย
<chuckles>
เราเราอาจจะต้องตัดคาร์โบไฮเดรตอื่น
อือฮึ
ๆ เพื่อไม่ให้มันกระทบต่อน้ำหนักตัวมากเกินไปด้วยค่ะ
จริงๆค่ะ แต่ถ้าคิดว่ายังไงยังไงก็จะต้องตบท้ายด้วยไอศกรีมแน่ๆเลยนะ
อา
ก็สั่งน้ำเปล่าแล้วกัน แล้วจ่ายค่าน้ำเปล่าไป
ใช่ๆ
<chuckles> จบๆ
ๆ
นะคะ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้นะคะ เชื่อว่าหลังจากที่คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังพอดแคสต์ อี พี นี้แล้วนะคะ ก็จะกินหมูกระทะชาบูซุกี้อย่างสบายใจมีเสียงของอาจารย์ X นะคะ <chuckles> เป็น ซาวด์แทร็ก
<chuckles>
<laughs> จะได้ไม่เสียสุขภาพนะวันนี้ขอบคุณอาจารย์
เออ
X มากๆเลยนะคะ สำหรับความรู้ที่อัดแน่นจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ X ดอกเตอร์วณพรทองโฉมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังนะคะ ฟังพอดแคสต์ อี พี นี้แล้วชอบนะคะ รู้สึกว่ามีประโยชน์นะคะ หรือว่ารู้สึกว่าอยากจะชวนใครไปกินบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะแบบเฮลตี้ไปด้วยกันนะคะ ก็อย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ แชร์ไปให้เขาค่ะ หรือจะโพสต์ลงสตอรี่ก็ได้นะคะ แบ่งปันให้คนที่คุณรักค่ะ ได้ฟังไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณไทยประกันชีวิตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต